ไหนๆพี่ขอตรวจช่องปากหน่อยนะครับโอ้โหเซร์คิโอ รามอสครับมีปะทะอารมณ์กับรูดิเกอร์กองหลังของเรอัลมาดริดครับบูทีมเก่าเอาซะหน่อยนะ เซร์คิโอ รามอสกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์มีปะทะอารมณ์เดือดใส่กันระหว่างเกมที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นของเซบียากับเรอัลมาดริดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับรามอสเนี่ยได้เผชิญหน้ากับทีมเก่าของเขาเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ย้ายออกมาแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อปี 2021 หลังใช้เวลา 16 ปีกับเรอัลมาดริดนะครับ รามอสในวัย 37 ปีทิ้งความรู้สึกทั้งหมดไว้เบื้องหลังโดยหวังจะช่วยเซบีย่านะครับไต่อันดับในตารางหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลใหม่อย่างยากลำบากซึ่งส่งผลให้มีการเปลี่ยนกุนซือในช่วงเบรกทีมชาติด้วยรามอสเนี่ยมีส่วนช่วยที่สำคัญโดยเฉพาะในครึ่งแรกที่มาสกัดบอลบนเส้นประตูไม่ให้ทีมเป็นฝ่ายตามหลังเรอัลมาดริดก่อนที่เขาจะมีการทะเลาะกับรูดิเกอร์ในช่วงพักครึ่งนะครับแล้วความตึงเครียดเนี่ยประทุขึ้นเมื่อผู้เล่นทั้งสองคนเผชิญหน้ากันอีกครับโดยรามอสเหมือนจะเอามือไปจับที่แก้มของรูดิเกอร์ก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะช่วยกันมาแยกออกจากกัน รูดิเกอร์ไม่ได้ถอยหนีขณะที่เขาก็ยิ้มอ่อนๆนะแล้วก็พูดคุยกันต่อไปนะครับทางเซบีย่าออกนำก่อนในนาทีที่ 74 จากการทำเข้าประตูตัวเองของเดวิดอลาบานะครับแต่เรอัลมาดริดก็มาตีเสมอได้อีก 4 นาทีถัดมาจากลูกโหม่งของดานิเอล กาบาคาว เกมดุเดือดเนี่ยครับมีใบเหลืองเกิดขึ้นถึง 7 ใบซึ่งเกิดขึ้นในครึ่งหลังทั้งหมดก่อนที่ทั้งสองทีมจะลงเอยด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะครับโอ้โหนั่นแหละครับเป็นคารมในเกมสำหรับ เซร์คิโอ รามอสเจอทีมเก่าอย่างเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ไปบีบแก้มของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ก็ทักทายกันหน่อยพี่ขอตรวจช่องปากหน่อยได้ไหมสำหรับ รูดิเกอร์นะโอ้โหอันนี้ครับก็เป็นสีสันนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่เอามาเล่าให้กันฟังนะครับโอ้โหขอตรวจช่องปากนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับภาพนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้โอ้สีสันของเซร์คิโอ รามอสประมาณนี้อยู่แล้วจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม